สวัสดีครับ ขนเงินขนทองนะครับ อยากจะได้อ้นใหญ่นะครับ เชื่องเชื่อง เชื่องยันเงาฮะ อ่า ไปสี่สิบกว่าวันห้าสิบวันนะครับ ไอ้ยา มาอุ้มหน่อย <laughs> นี่ฮะ นี่สาวสวย สาวสวย โอ้โอ้โอ้ สาวสวย นะครับ สนใจสายตรงมาได้เลย ขนเงินขนทองนะครับ เลี้ยงอาหารธรรมชาติฮะ อ้อยนะครับ ข้าวโพดมันไผ่เท่านั้นฮะ นะครับ ท่านใดสนใจสายตรงมา ตัวละ สองพันห้าร้อย เท่านั้น นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขนเงินขนทองครับ